ชื่อของโทมัส ทูเคิลต้องบอกว่ามาแรงสุดๆในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับแต่ทว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องบอกว่าก็เลี้ยวโค้งกลับออกไปแบบอย่างรวดเร็วเลยนะครับล่าสุดนั้นได้มีการยุติการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากมองว่าไม่ใช่ ตัวเลือกเดียวที่แมนยูนั้นสนใจครับขณะที่เจดอนซานโชรวมถึงเมสันกรีนวูดนั้นถูกปักป้ายขายคนละ สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับและคลิปนี้เราจะปิดท้ายที่บทสัมภาษณ์ของลุค ชอว์เรื่องของปัญหาการบาดเจ็บก่อนที่จะฟิตทันมีชื่อไปลุยยูโร สองพันยี่สิบสี่ แบบฉิวเฉียดครับมารวมกันให้ครับใน แมนยู สตอรี่ แฟนผีรวมพลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ด้วยนะครับ หลังจากที่ชื่อของโทมัส ทูเคิลนั้นมาแรงในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับสืบเนื่องจากความไม่ชัดเจนนะครับในตำแหน่งกุนซือของทัพปีศาจแดงครับซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยจากแหล่งข่าวว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้มีการพูดคุยกับทูเคิลกันแบบลับๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ทว่าล่าสุดครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นั้นได้ออกมาแตะเบรกเรื่องนี้นะครับโดยที่ระบุว่าทูเคิลกับแมนยูไนเต็ดนั้นได้ยุติการพูดคุยกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากที่มีการเข้าพบกับเซอร์จิมแรดคลิฟในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยทูเคิล วางแผนที่จะพักงานชั่วคราวครับและไม่ต้องการรับงานคุมทีมใดๆในช่วงซัมเมอร์ครับ ซึ่งแหล่งข่าวนั้นระบุว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทูเคิลนั้นตัดสินใจเมินหน้าหนีแมนยูไนเต็ดนะครับก็เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆของบอร์ดบริหารของทัพปีศาจแดงนะครับอารมณ์ว่าแบบเหมือนรู้ว่าคนคุยกำลังคุยกันอยู่กับหนุ่มๆหลายคนและไม่อยากเป็นตัวเลือกอะไรทำนองนั้นครับคุณผู้ชม ถ้าหากเรา มองย้อนกลับไป ในไทม์ไลน์ของทูเคิลกับแมนยูนะครับตามรายงานของคริสเตียนฟอกก็จะสรุปได้คร่าวๆดังต่อไปนี้ครับ ก็เริ่มต้นจากมีการนัดพบนะครับเพื่อพูดคุยกันระหว่างเซอร์จิมกับทูเคิลนะครับเมื่ออังคารที่ผ่านมาสถานที่เนี่ยคือที่โมนาโกครับหลังจากนั้นตัวของทูเคิลก็ได้สาธยายแนวทางการทำงานของตนเองนะครับรวมถึงการแสดงวิสัยทัศน์ต่างๆว่าหากตนนั้นได้เข้ามาทำงานแทนที่เอริกเทนฮากนั้นจะเป็นอย่างไรไฮไลท์สำคัญเนี่ยคือทูเคิลเปิดอาตินะครับด้วยการอธิบายแนวทางการแก้ไขปัญหาของเจดอนซานโชนะครับว่าถ้าเป็นเขาเนี่ยจะจัดการเรื่องนี้บนพื้นฐานด้านกีฬาอย่างไรก็รวมไปถึงการระบุว่ามีวิธีนะครับแล้วก็แนวทางในการใช้เมสันเมาท์ซึ่งใช้แววสุดๆเมื่อครั้งที่ร่วมงานสมัยที่เขาคุมเชลซีครับ รวมถึงทูเคิลยังได้ยกตัวอย่างเรื่องของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับว่าตัวเขาเนี่ยประสบความสำเร็จมาแล้วในอดีตครับในการนำผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงกลับสู่ฟอร์มระดับสูงสุดนะครับซึ่งชื่อของรูดิเกอร์ก็คือหนึ่งในผลิตผลที่เขาภูมิใจนำเสนอครับ มาถึงตรงนี้ครับคุณผู้ชมหากว่าตัดชื่อทูเคิลออกไปครับจากกรณีล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวล้มโต๊ะการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมโดยที่เต็งๆที่เหลืออยู่กันอยู่เนี่ยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นมาริซิโอ โปเชติโน โรเบโต เดซาบี้รวมถึงเกรตเซาเกตครับซึ่งหากมาดูความเป็นไปได้รวมถึงรายงานจากแหล่งข่าวชื่อที่อาจจะใกล้เคียงที่สุดอาจจะเป็นเดซาบี้ที่มาแรงครับ รายละเอียดข้อมูลจากเทเลกราฟครับออกมาระบุว่าชื่อของพอชยังไม่ใกล้เคียงครับที่จะเข้ามารับตำแหน่งกุนซือของทัพปีศาจแดงครับหากว่ามีการปลดเอริกเทนฮากเกิดขึ้นบวกกับรายงานของ The Times ครับจากผู้สื่อข่าวแมตต์ลอตันนะครับที่ระบุว่าชื่อของเดชาบี้คือชื่อที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดในการเข้ามาทำงานแทนที่เอริกเทนฮากครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ต้องฟังหูเอาไว้หูด้วยนะครับเพราะว่าข่าวตอนนี้เนี่ยมันลอยกันมาหลายทิศหลายทางเหลือเกินนะครับจนกว่านู้นแหละครับจะมีการแถลงการจากสโมสรอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับเรื่องตำแหน่งเก้าอี้กุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอย่างไรก็ตามครับก็ได้มีการออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุว่าทำไมการตัดสินใจเรื่องนี้ถึงได้ล่าช้าแล้วก็กินเวลามากว่าครึ่งค่อนเดือนครับ อ้างอิงจากอลิเวอร์เคครับนักข่าวของ The Athletic ออกมาเปิดเผยแล้วก็ให้ความเห็นว่า แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเจรจาหรือมองตัวเลือกผู้จัดการทีมหลายคนนะครับที่สไตล์การทำงานแตกต่างกันออกไปครับแล้วก็มีชื่อของทั้งโรเบโต เดอแซบี้เกเรตเซาเกตรวมถึงชื่อของโทมัส ทูเคิลครับซึ่งแต่ละคนนั้นมีสไตล์แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับมันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังขาดความชัดเจนในการทำงานครับมันยังมองไม่เห็นถึงแบบแผนการเล่นว่าอยากให้ทีมเล่นในทางไหนครับแบบไหนทิศทางใดครับผ่านการมองหาผู้จัดการทีมที่มี character ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ ซึ่งประเด็นนี้ครับผู้สื่อข่าวท่านนี้ระบุว่าดูเหมือนว่าความชัดเจนเดียวในใจของพวกเขาก็คือการกำจัดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งแต่เหตุผลสำคัญนะครับที่บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังไม่ปลดก็เพราะว่ายังหากุนซือคนใหม่ที่เหมาะสมและก็ตรงสเปคไม่ได้เท่านั้นเองครับ มาต่อกันครับคุณผู้ชมต่อกันที่เรื่องของเจดอนซานโชครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ตัวของนักเตะยืนยันว่าจะไม่ทำงานร่วมกับเอริกเทนฮากและอาจจะกลับมาลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็ต่อเมื่อเอริกเทนฮากโดนปลดออกจากตำแหน่งครับแต่ทว่าล่าสุดนั้นสมันสโตนครับรวมถึงฟาบริโซโรมาโนออกมาเปิดเผยนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะขายเจดอนซานโชออกจากทีมครับไม่ว่าใครจะเป็นผู้จัดการทีมก็ตามนอกจากนี้รวมไปถึงเมสันกรีนวูดที่ไม่ได้ไปต่อกับทีมอีกด้วยครับมองเขามองอย่างนั้นนะครับสำหรับในส่วนของค่าตัวนั้นแมนเชสเตอร์แต่นั้นต้องการค่าตัวของทั้งคู่อยู่ที่ราว สี่สิบ ล้านปอนด์เป็นอย่างต่ำครับ โดยในส่วนของเจดอนซานโชครับแน่นอนว่าดอร์ทมุนด์นั้นแสดงเจตนารมณ์อยากที่จะได้ตัวซานโชกลับไปเล่นกับทีมอีกครั้งในซีซั่นหน้าครับแต่พวกเขานั้นมีกำลังจ่ายไม่มากพอครับจึงทำได้เพียงแค่เจรจาในการขอยืมตัวเท่านั้น ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็ยืนกรานอย่างชัดเจนนะครับว่าต้องการขายขาดครับเนื่องจากว่างบซื้อขายของสโมสรถูกจำกัดซึ่งเนื่องมาจากเรื่องของข้อกำหนดเรื่องของการเงินนะครับทำให้ไม่มีทางเลือกอื่นครับที่ต้องทำนะครับนอกจากการขายนักเตะส่วนเกินออกจากทีมให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะกลุ่มนักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงๆครับ ก็พอจะสรุปได้นะครับคุณผู้ชมว่าการขายซานโชรวมถึงกรีนวูดออกจากทีมก็เพราะว่าสโมสรนั้นมีปัญหาเรื่องของตัวเลขทางบัญชีครับจึงจำเป็นต้องขายนักเตะที่มีมูลค่าจำนวนหนึ่งครับออกจากสโมสรเพื่อแก้ไขเรื่องของกฎการเงินนี้ให้สามารถใช้จ่ายได้มากขึ้นในตลาดรอบซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องตึงเกินไปนะฮะ แล้วเราปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของลุคชอครับหนึ่งใน ยี่สิบหก ขุนพลของทีมชาติอังกฤษในชุดลุยศึกยูโรครับที่ออกมาเปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวในระยะเวลาที่ผ่านมาบอกว่า ผมรู้สึกตึงๆในเกมกับวิลล่าและถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งผมไม่ได้ฝึกซ้อมตลอดทั้งสัปดาห์ผลสแกนออกมาบอกว่าไม่มีอะไรรุนแรงตอนนั้นผมซ้อมได้เพียงแค่วันเดียวและถ้าผู้จัดการทีมขอให้เล่นผมก็จะบอกกับเขาว่า ไม่เลยผมไม่ควรจะลงเล่น มันเป็นความผิดของทุกคนส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะความผิดของผมและส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะความผิดของเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์ผมคิดว่าทุกคนต้องยอมรับในเรื่องนั้นมีคนโทรมาหาผมว่าผมไม่ได้เล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยและผมถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษได้ยังไงซึ่งก็ไม่มีใครรู้สถานการณ์จริงๆของผมเลยผมใกล้กลับมาฝึกซ้อมและได้พยายามแล้วใน ก่อนนัดรองชนะเลิศของ เอฟ เอ ครับแต่ทุกอย่างมันเร่งรีบเกินไปและสุดท้ายจบลงด้วยการบาดเจ็บที่แฮมสตริงอีกครั้งหนึ่งมันเป็นเวลาสามสัปดาห์ก่อนนัดชิงและพวกเขาก็บอกว่าผมต้องพักถึงหกสัปดาห์ โดยเราทุกคนเนี่ยอยากเล่นฟุตบอลในฤดูกาลของผมมันน่าหงุดหงิดมากเลยกับอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยเฉพาะเรื่องของแฮมสตริงมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยผมอยากจะก้าวข้ามมันไปให้ได้ ผมจะไม่ปิดบังอะไรทั้งนั้นผมอยากลงเล่นเกมแรกในศึกยูโรแต่ผมจะไม่เร่งตัวเองจนเกินไปมันมีโอกาสครั้งเดียวและหากผมลงไปแล้วรู้สึกเจ็บขึ้นมาอีกครั้งมันก็จบลงและผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น คุณผู้ชมครับคุยกันมาถึงตรงนี้มองอย่างไรกันบ้างครับโดยเฉพาะเฉพาะสถานการณ์ของตำแหน่งกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ก็ยังอลวนอลเวงอยู่ณตอนนี้นะครับแม้สถานการณ์ของเอริกเทนฮากก็ยังไม่เคลียร์เรื่องของสถานการณ์เงินนะครับกรีนวูดซานโชปล่อยหรือไม่ปล่อยแบบไหนอย่างไรอ่ะมาเม้นมาคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้เลยไปก่อนคลิปหน้าจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ